แข็งครับน้ำแข็งแล้ว
อ้าวน้ำแข็ง น้ำขิงอ่ะ
น้ำขิงไม่มี
อ่าน้ำแข็งอ่ะเดี๋ยวหน่อยอ่ะน้ำแข็งอ่ะ
ยังภูมิใจนะ
น้ำแข็งยังนะเป็นการแข่งขันที่น้ำแข็งภาคภูมิใจมาก
ดี
ต่อไปรอบชิง
ภูมิใจมาก
เพราะว่าคู่แข่งขันน้ำแข็งเป็นผู้หญิงหมดเลย
ครับรอบชิง จากทูลิสติ้งครับ
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรสนุกไงสนุกไง
รอบชิงจากทูลิสติ้งน้อง เอ เอฟ ครับ
อ่า
ไม่ต้องใช้ครับไม่ต้องใช้
รอบนี้นะฮะ เอาละเข้าไปชิงชนะเลิศต่อ
ครับมาครับ
อ่า รอบต่อไป
ไปเป็นรอบชิงนะครับรอบชิง
ต่อไปนะครับ
รอบชิงชนะเลิศ
รอบชิงชนะเลิศ
กับการวิ่งผ่านแตงโม
เดี๋ยวรอสักครู่อ่าเดี๋ยวรอสักครู่
ไม่เป็นไร ไม้ลายนี่หาซื้อที่ไหน มันลายดีจังตอนนี้ อ้าวลงแตงโมหลุดมาแล้วกรีนกรีนนำมา กรีน
สีเสื้อเข้ากับแตงโมมาก
กรีนส่งให้วิน
น้องดุ๊กดิ๊กไปแล้ว
แล้
ไปแล้ว
ว แล้ว ขาดใจวิ่ง
ดุ๊กดิ๊กไปแล้วนำไปแล้วนำไปแล้วนำไปแล้ว
สุดท้าย
เอาแล้วครับ หมายสุดท้ายน้ำแข็ง
น้ำแข็ง โอ้โห
มันมีท่าเข้าด้วย
นี่ขนาดกางเกงฟิตนะ
มีท่าเข้าด้วย
โอ้โห ทิ้งไปประมาณยี่สิบห้าเมตร
ภูมิภูมิใจไหมครับ
เรียบร้อยแล้วครับ เอาวางอุปกรณ์วางอุปกรณ์
วางอุปกรณ์
วางแตงโมลง
แตงโมแตกแล้ว
พี่น้องครับ พี่น้องครับแตงแตก
เอาไปกินเลย
ขนาดนั้นเลยฮะ ตรวจเช็คอุปกรณ์
นี่ครับแตงแตกครับ
แอบกินหรือเปล่าเนี่ย
แตงโมแตก เปลี่ยนแตง
เออ
เอาไปเลย
เอากลับบ้านครับ
เอากลับเลยอ้าววิ่งผ่านแตงชายช่องวิ่งหนึ่งคิวเอครับ
วิ่งผ่านแตงโมชายครับขอเชิญครับ
คิวเอช่องวิ่งที่หนึ่งครับ คิว เอ ที เอฟ ซี ครับ ที เอฟ ซี ช่องวิ่งที่สองครับ
ทีเอส ซี แล้ว
ทูลิสติ้งครับทูลิสติ้งโรตีหวานครับ
ช่องวิ่งที่สาม โอ้โห เก่งเก่ง พี่พี่ โอ้โห ที่สาม สองสามสองสาม ที่สาม ที่สองที่สอง ที่สอง